อาสนวิหารพระนางมารีอาปฏิสนธินิรมล เป็นวิหารนิกายโรมันคาทอลิก ตั้งตระหง่านอยู่บริเวณฝั่งตรงข้ามของชุมชนริมน้ำจันทบูร เดิมที วิหารติดยอดแหลมที่ปลายของหอระฆังทั้งสองข้าง แต่ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองนั้น ทางรัฐบาลได้มีคำสั่งให้รื้อถอนออก เนื่องจากเกรงว่าจะตกเป็นเป้าโจมตีทางอากาศ หลังจากสิ้นสุดสงครามและได้นำกลับมาติดตั้งไว้ในภายหลัง นับเป็นหนึ่งในวิหารที่สวยงามที่สุดในประเทศไทย มีลักษณะสถาปัตยกรรมตามแบบกอธิก ได้รับอิทธิพลมาจากมหาวิหารนอเทอร์ดามในกรุงปารีส ภายในเพดานออกแบบเป็นแผ่นไม้ของท้องเรือโนอาห์ บานหน้าต่างประดับด้วยกระจกสีต่างๆ เรียกว่าสเตนกลาส เป็นรูปนักบุญต่างๆในศาสนาคริสต์ รูปปั้นต่างๆ รวมถึงกระเบื้องปูพื้นก็ยังคงเป็นของเก่าที่ส่งลงเรือมาจากฝรั่งเศส ชุมชนริมน้ำจันทบูร ชุมชนเก่าแก่ที่ผสมผสานวัฒนธรรมหลากหลายไว้ด้วยกัน ชุมชนนี้มีอาคารบ้านเรือนเก่าแก่ทรงเสน่ห์ ทั้งหลังคาทรงปั้นหยา ตึกตามแบบฉบับยุโรป คล้ายๆกับที่ปีนังหรือสิงคโปร์ มีร้านอาหาร ร้านกาแฟ และของที่ระลึกมากมาย ศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบน อ่าวคุ้งกระเบนเนี่ย มีลักษณะเป็นป่าชายเลน มีสัตว์น้ำ มีทางเดินชื่นชมธรรมชาติ ทางเดินเป็นสะพานไม้ที่ทอดยาวไปสู่ปากอ่าว ในเส้นทางเดินศึกษาธรรมชาติ จะมีพันไม้หลายชนิดมากมาย ไม่ว่าจะเป็นโกงกางใบเล็ก โกงกางใบใหญ่ โปร่งแดง ป่าสักดอกแดง ป่าสักดอกขาว ลำพูทะเล แสมทะเล รวมถึงจะได้เห็นสัตว์น้อยน่ารักแห่งป่าชายเลนอย่างปลาตีน ปูแสม และนกนานาชนิด รวมถึงบรรยากาศของอ่าวคุ้งกระเบนที่ค่อนข้างร่มรื่นและเย็นสบาย หอดูเรือนยอดไม้ เป็นหอที่ทำด้วยไม้ มีความสูงประมาณ 15 เมตร มีบันไดขึ้นลงเป็นบันไดเวียน มีจุดพักในแต่ละชั้น และมีระเบียงทำเป็นที่นั่งพัก ชั้นบนสุดมีลักษณะเป็นระเบียงห้าเหลี่ยม มีที่นั่งสำหรับชมวิวอ่าวคุ้งกระเบน น่าเสียดายนะครับที่ผมมีเวลาน้อยเกินไปนิดนึง